สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC คนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทย EP พิเศษครั้งที่ 309 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ หรืออีกทางหนึ่งนะครับ เบอร์โทร 0960780401 นะครับ เบอร์ไลน์ก็ 0960780401 นะครับ บูชาองค์ละ 500 บาทนะครับ วันนี้เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ ได้มาจากบ้านกำนันนะครับพี่นะ ก็ได้สวยๆมาทั้งนั้นเลยพี่ครับ วันนี้นะใครที่สนใจหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อสวยๆเป็นตามุ้งนะครับ เป็นพระที่เก่าทันหลวงพ่อเงินโดยแท้จริงเลยนะครับพี่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่ 1 กันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครสนใจเบอร์ที่เท่าไหร่องค์ที่เท่าไหร่นะครับ แจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ องค์แรกนะครับนี่นะครับ องค์ที่ 1นะครับนี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ วัดบางคลานนะครับพี่นะครับ เดิมๆครับ มีคราบเบ้าคราบดินไทยแบบนี้เลยครับพี่นะครับ เดิมๆเลยนะพี่ๆนะเนี่ยครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่นะฮะเนื้อนี่เป็นตามุ้งเลยครับพี่นะ เนื้อเป็นตามุ้งเลยนะครับ ดูครับ นี่เนื้อนี่ขึ้นตามุ้งเป็นส่าเลยครับพี่ครับ เนื้อพระเก่าเนื้อพระแท้เลยครับพี่ครับ โอ้โหดูครับพี่ครับ เบอร์แรกนะ เบอร์ 1เลยนะครับ สวยๆเลยครับ เนื้อตามุ้งนะครับพี่ๆนี่ครับ เนื้อนี่ขึ้นเป็นตามุ้งเลยพี่ครับนี่สวยๆนะครับ เป็นพระเก่าพระแท้ทันหลวงพ่อเงินนะครับ พี่ๆท่านใดที่อยากได้นะครับ พระของดีที่หลวงพ่อเงินท่านทำไว้ให้นะครับ นี่ครับนะแบ่งปันบูชานะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ พี่ๆท่านใดสนใจจำนวนกี่องค์ก็ปิดได้เลยนะครับ ตามรายการที่ผมแจ้งไปนะครับ ในแต่ละองค์แต่ละรายการนะครับ องค์ที่ 1นะครับนี่นะครับ500นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เข้ามารับชมใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ต่อมาองค์ที่ 2ครับนี่ครับ องค์ที่ 2ครับ องค์นี้ครับ นี่เนื้อขึ้นตามมุ้งเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับโอ้โหตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยครับพี่ๆครับนี่ครับ ตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยนะครับ เนื้อสวยมากครับพี่นะ รายการที่ 2นะครับนี่ครับ รายการที่ 2เนื้อสวยมากเลยครับพี่นะครับ ดูนะครับนี่คราบเบ้าคราบดินไทยเลยนะครับนี่ครับสาขึ้นทั่วองค์พระนะครับ เป็นพิมพ์ A นะครับ เป็นพิมพ์ A ต่อมาองค์ที่ 3นะครับ นี่ครับองค์ที่3นะครับเป็นพิมพ์ B นะครับพิมพ์ B นี่ครับเนื้อเป็นตามุ้งเลยครับ ดูสาขึ้นเป็นตามุ้งเลยครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับโอ้โหนะครับเนื้อพระนี่สวยมากครับ เก่ามากเลยครับพี่นะครับเก่ามากเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับ พิมพ์ B ต่อมาองค์ที่4นะครับองค์ที่4นี่ครับองค์ที่4นะครับ พิมพ์ A นะครับ ดูนะครับจดจำเนื้อพระหลวงพ่อเงินไว้นะครับนี่เนื้อเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีสามมีคราบสนิมหยกนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ นี่ครับเนื้อพระหลวงพ่อเงินที่เก่าทันหลวงพ่อเงินจริงๆเนี่ยครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ เนี่ยครับ ดูครับเนี่ยนะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับ เปิดให้บูชาคนละ กี่องค์ก็ได้นะครับตามจำนวนศรัทธานะครับองค์ละ500 บาทนะครับพี่ นะองค์ละ500 บาทนะครับ นี่ครับพิมพ์ A นะครับเบอร์4นะครับต่อมาเบอร์5ครับพี่ เบอร์5เป็นนิยม5ชายครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานิยม5ชายนะครับ นี่ครับ เนื้อเป็นตามุ้งเลยครับ เนื้อขึ้นเขียวอมเหลืองเลยครับพี่นะครับ โหเนื้อสวยมากเลยครับเนี่ย ครับเนื้อสวยมากครับพี่ นี่ครับพิมพ์ขี้ตานะครับ5ชายนะครับ เบอร์5นะครับต่อมาเบอร์6นะครับเบอร์6นี่ครับเบอร์6นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ B นะครับเป็นพิมพ์ B นะครับ ดูเนื้อนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นตามุ้งเลยครับพี่ นี่ครับดูครับโอ้โหสวยๆเก่าๆเลยครับ เป็นพิมพ์ B นะครับ นี่ครับดูครับนี่ นี่ครับ เป็นสาขึ้นเลยครับ นี่ครับเบอร์6นะครับตรงนี้นะครับ ต่อมาเบอร์7นะครับเบอร์7นี่ครับเบอร์7นะครับ นี่ครับเบอร์7นะครับ โหสวยเลยครับพี่นะเบอร์7นะครับ เนื้อสวยๆเป็นตามุงเป็นสาขึ้นเลยครับพี่ เบอร์7นะครับเบอร์7นี่ครับ เนื้อสวยๆนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะเบอร์7นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาเบอร์8นะครับเบอร์8นี่ครับเป็นพิมพ์ A นะครับ นี่ครับดูเนื้อครับเนี่ยโอ้โหดูครับเป็นตามุ้งเลยพี่ครับ นี่ครับขึ้นเป็นตะแกรงเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับเบอร์ที่8นะครับ นี่ครับ เนื้อผิวนี่สวยจัดเลยครับพี่องค์นี้ครับ นี่เบอร์8ครับพี่องค์นี้เบอร์8สวยมาก ต่อมาเบอร์9ครับพี่เบอร์9นี่ครับเบอร์9ครับตรงนี้ ดูเนื้อครับโอ้โห ดูครับนี่ นี่ดูครับนี่เนื้อพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ นี่ครับ องค์ที่9นะครับดูครับนี่สาแบบนี้ครับแท้เลยครับพี่ นะครับสาแบบนี้แท้ดูง่ายครับ นี่ครับความเก่านี่ชัดเจนนะครับดูครับนี่โอ้โหดูครับ นี่ครับเบอร์9นะครับเบอร์9โอ้โหดูครับเป็นตามุ้งเลยครับองค์นี้ครับ ต่อมาเบอร์10ครับพี่เบอร์10นี่ครับเบอร์10ครับ นี่ครับดูเนื้อครับเป็นตามุ้งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห พี่ๆครับ องค์ที่10นะครับองค์นี้ครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับองค์ที่10นะครับ สวยมากครับสวยคัดสวยให้พี่ๆเลยครับพี่ นะครับต่อมาองค์ที่11ครับ นี่องค์ที่11ครับพี่ นี่ครับดูครับดูเนื้อครับนี่ สาขึ้นทั่วองค์พระเลยครับพี่นะครับ นี่ครับสาขึ้นเลยครับ โอ้ยเก่ามากเลยครับเนี่ย นี่ครับองค์นี้สาขึ้นเลยนะครับนะตามุ้งนะครับ นี่ครับดูครับ โอ้โหสวยๆเลยครับพี่ๆ นี่ครับสนิมยกนะครับนี่เรียกสนิมยกนะครับคนพื้นที่เรียกสนิมยกนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับองค์ที่11นะครับ ต่อมาองค์ที่12นะครับ นี่ครับองค์ที่12นะครับองค์นี้เนื้อขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับพี่ นะตามุ้งขึ้นเป็นเสี้ยนเกล็ดกระดี่เลยครับนี่ เนี่ยครับ เกล็ดกระดี่เลย นี่ครับ เบอร์ที่12นะครับนี่ พระเหมือนลงรักมานะครับ นี่ครับพระเหมือนลงรักมานะครับ เนี่ยรักพวกนี้เป็นรักที่ลงจากวัดเลยนะครับพี่นะเป็นรักที่ลงจากวัดเลยนะครับ นี่ครับดูครับลงรักมานะครับเบอร์ที่12นะครับ ต่อมาเบอร์ที่13ครับ เบอร์ที่13ครับองค์นี้ครับ ดูครับนี่เป็นตามุ้งเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเป็นเบอร์ที่13นะครับ สวยเลยพี่องค์นี้สวยนะครับ นี่เบอร์ที่13นะครับ องค์นี้ก้านชนวนเนี่ยนะครับ ตะไบลึกไปหน่อยครับพี่นะตะไบลึกก็เลยไม่เห็นช่อนะครับ ดูง่ายครับองค์นี้ดูง่ายเลยตามุ้งขึ้นเลยครับ เบอร์ที่13นะต่อมาเบอร์ที่14นะครับ นี่องค์ที่14นะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ดูครับพี่ๆครับ นี่ครับดูครับเนี่ย สาขึ้นทั่วองค์เลยครับเนี่ยแล้วตามุ้งขึ้นเลยครับ เนี่ยครับ นี่ครับองค์นี้ครับองค์ที่14ครับพี่ครับ ต่อมาองค์ที่15ครับ นี่ครับองค์ที่15นะครับ ดูครับนี่โอ้โหสวยจริงครับองค์ที่15นี่ครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับองค์ที่15นะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่15นะครับนี่ ต่อมาองค์ที่16นะครับ16นี่ครับองค์ที่16นะครับ นี่ครับขึ้นตามมุ้งเลยครับ นี่ครับ นี่ครับวันนี้เหมือนพระจมน้ำมาเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเบอร์ที่16นะครับองค์นี้ครับ สวยเก่าชัดเจนครับ ต่อมาเบอร์ที่18ครับพี่เบอร์ที่18นี่ครับ ดูตามุ้งครับโอ้โห สวยมากครับ นี่ครับเบอร์ที่18 17นะ17นะองค์นี้ครับ นี่ครับขอโทษทีนะองค์นี้เบอร์ที่17นะครับพี่ นี่ครับเบอร์ที่17นะครับ ต่อมา18นะครับ นี่ครับองค์นี้18นะครับ นี่ครับดูตามุ้งครับ นี่ครับเบอร์ที่18นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับ นี่ครับเบอร์ที่18นะครับองค์นี้นะครับ เนื้อสวยมากครับพี่ ต่อมาเบอร์ที่19ครับเบอร์ที่19นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ เก่ากึกเลยครับเบอร์ที่19นะครับ มีดินไทยนะครับนี่แตกเป็นรากผักชีเลยครับ นี่ขึ้นเป็นเสี้ยนเลยครับนี่ ครับ นี่ครับขึ้นเป็นตามมุ้งเลยนะครับ นี่ครับเบอร์ที่19นะครับ ต่อมาเบอร์ที่20ครับพี่ นี่ครับเบอร์ที่20ครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่20ครับ สวยมากครับพี่องค์นี้ครับเบอร์ที่20นะครับ นี่นะครับ ต่อมาเบอร์ที่21นะครับ21นี่เป็นเนื้อ ขันลงหินแล้วครับ นี่ครับเบอร์ที่21นะครับ สวยมากครับ ออกสีเงินเลยนะครับ นี่รอยช่อนะครับ ก้านช่อใหญ่ๆเลยครับตรงนี้ครับ ต่อมาเบอร์22ครับ พิมพ์นิยมนะครับ ดูตามุ้งครับ เนี่ยครับพระที่เก่าตามุ้งขึ้นแบบนี้เป็นพระที่ทันหลวงพ่อเงินนะครับ นะวิวัฒนาการการสร้างเนี่ยอยู่ในยุคของหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับรอยช่อรอยก้านใหญ่ๆเลยครับแต่ตะไบลึกนะครับนะตะไบลึก เลยไม่ค่อยเห็นช่อเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเบอร์23ครับ นี่ ครับนี่เนื้อขึ้นตามุ้งเลยครับเนี่ย นี่ครับเบอร์23นะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยมากครับ23นะครับต่อมา24ครับพี่ นี่ต่อมาองค์ที่24นะครับ นี่ครับดูครับ สาขึ้นเลยครับเนี่ยการลงการหล่อมี เนื้อเกินบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นธรรมชาตินะฮะพระดูง่ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับเบอร์ที่24ครับพี่ครับ <coughs> ต่อมาองค์ที่25นะครับ นี่ครับดูครับองค์ที่25ครับ ดูครับเนี่ยโอ้โหดูครับสาพระแท้เลยครับแบบนี้ครับ นะครับดูง่ายครับหลวงพ่อเงินเล่นง่ายนะครับนะหลวงพ่อเงินนี่นะครับเป็นพระที่ ดูง่ายนะครับดูไม่ยากเลยนะครับขอให้เราเข้าใจในเนื้อของพระนะครับ เราเห็นพระแท้บ่อยๆเนี่ยครับเราก็จะจดจำเนื้อได้แล้วนะครับ เนี่ยพี่ๆดูครับเนี่ยเนื้อจะเขียวอมเหลืองมีสาแดงนะครับ บางองค์ก็จะดำเลยก็มีนะครับนะดำก็จะเป็นแบบพวกพิมพ์ขี้ตาพวกอะไรแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อออกสำริดเลยนั้นคือเป็นพวกพระเนื้อที่เป็นพระบูชาเก่านะครับ รอยช่อรอยตะไบก็ประมาณเนี้ยนะครับ จดจำเนื้อไว้นะครับพี่นะครับ จดจำเนื้อไว้นะดูเนื้อให้เป็นเลยนะพี่นะนี่ นะเนื้อต้องเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่มีสามีตามุ้งนะครับพี่ นะครับ เรื่องพิมพ์เนี่ยถ้าเราไปเล่นพิมพ์ตามเซียนใหญ่ที่เขาเล่นขายกันบนห้างนะครับ นะเราจะไม่มีวันได้พระแท้เลยนะครับพี่ถ้าเราไป วิ่งมุ่งหาแต่เป็นแบบนั้นนะครับนะ นะครับหลวงพ่อเงินท่านสร้างเยอะมากนะครับ นะ ท่านดังมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับลูกศิษย์เยอะนะครับพี่นะ เนี่ยครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ต่อมาเบอร์ที่26นะครับ นี่เบอร์26นะครับนี่ พี่ดูนะเนื้อเป็นแบบนี้เลยครับเห็นไหมมีตามุ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็ช่างเนื้อเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะพี่นะ เขียวอมเหลืองมีสาส้มขึ้นนะมีตามุ้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูง่ายครับดูง่ายมากๆเลยพี่ๆครับ นี่ครับอันนี้เบอร์ที่26นะครับ ต่อมาเบอร์ที่27นะครับ นี่ครับเบอร์27นะครับ เนี่ยมีตามุ้งขึ้นนะครับ เนื้อออกเขียวอมเหลืองนะครับ สวยจริงครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับเนี่ยตามุ้งนี่ขึ้นเลยครับเนี่ย นี่ครับเบอร์27นะครับพิมพ์นิยมนะครับพี่นะ ต่อมาเบอร์28นะครับ นี่เบอร์28นะครับนี่ นี่ครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยครับพี่นะเบอร์28นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย มีทรงมีสามีตามุ้งขึ้นนะครับ นี่ครับ เบอร์ที่28นะครับเบอร์ที่28นะครับนี่ ต่อมาเบอร์ที่29ครับ นี่ครับเบอร์ที่29ครับ นี่ครับ นี่องค์ที่29นะครับ เนี่ยตามุ้งขึ้นเลยพี่ นะครับองค์ที่29นะครับ ต่อมาเบอร์30ครับพี่ นี่ครับ มือสั่นนะครับ นี่ครับ เบอร์ที่30นะพี่นะองค์นี้เบอร์ที่30นะครับ เขียวอมเหลืองเลยครับโหสวยจริงว่ะ นะครับ นี่ครับเบอร์30นะครับ ต่อมาเบอร์31นะครับ นี่ครับเบอร์31นะครับ นี่ครับ เดิมๆสวยๆนะครับ นี่ครับ31นะครับต่อมา32นะครับ นี่องค์ที่32นะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับนี่ตามุ้งขึ้นเลยครับ นะเห็นสาไหมครับเนี่ย นี่ครับ ต่อมาเบอร์33นะครับ เนี่ยครับพี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้ครับ นะพี่ท่านใดเก็บได้เก็บเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับดูครับโอ้โหนะครับแบ่งปันตามกำลังศรัทธานะครับมี เม็ดแร่ด้วยครับตรงนี้ครับ นะ นี่ครับ นะครับเบอร์ที่33นะครับต่อมาเบอร์ที่34ครับ นี่ครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์34นะครับ นี่ครับเบอร์34นะครับสวยเลยครับเนี่ย นะครับ ต่อมาเบอร์ที่35ครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่35ครับ นี่ครับเบอร์ที่35ครับ ต่อมาเบอร์ที่36ครับพี่ นี่เบอร์ที่36นะครับ นี่ครับเบอร์36นะครับ นี่นะครับ สวยๆแจ่มๆเลยครับพี่ ต่อมาเบอร์ที่37นะครับ นี่ครับเบอร์37นะครับ ดูสาครับ นี่ครับ ใครสนใจทักหรือโทรมาได้เลยนะครับแบ่งปันนะครับองค์ละ500นะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับปิดกี่องค์ก็แจ้งมานะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์38นะครับ นี่องค์ที่38นะครับดูครับดิตามุ้งขึ้นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่38นะครับต่อมาเบอร์ที่39นะครับ นี่ หนิมหยกมีตามุ้งเลยครับเนี่ย ดูง่ายครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยครับ ดูครับ ธรรมชาตินะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ต่อมาเบอร์ 40นะครับ นี่ครับ ดูครับเนี่ย โอ้โห เสี้ยนนี่สวยจัดเลยครับพี่ นี่เนื้อหลวงพ่อเงินเก่าแท้ถึงยุคนะครับ นี่ครับ ดูครับ สวยมากครับ เบอร์ที่ 40นะครับ เบอร์โทรผมนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ หรือเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0960780401 นะครับ เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยนะครับ องค์ละ 500 บาทนะครับ บูชาได้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจโทรมานะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ